อืม
เพราะว่า
ต้นไทรโบราณ
มันพูดเนาะว่าแกถ้าว่าแกอยู่แถวนี้อยู่ตรงนี้มันก็ต้องเห็นรอยใช่ไหมล่ะ ก็เหมือนตามตำราที่ว่าแกฝันน่ะหน้านั่นแกฝันน่ะ
อืม
ไม่เราเราเดินดูสองขาดูจากแท่นหินข้างบนก็รู้เลยเนี่ย
พากันมาดู แต่เนี่ยรอยที่ว่าลงมาทางล่างเนี่ยเหมือนก็มีรอยคนเดิน
อืม
เดิน
ไม่เห็นมีเลยแอล
เดินสามคนเดินลงข้างล่างนี่แหละ
ใบไม้มันคอยเปิดแค่แหวกแค่ช่องเป็นช่องช่องช่องขา
อืม
ไม่ได้ว่าเดินมั่วแบบนี้
พอเดินเราก็เห็นไอ้ไอ้อยู่เนี่ยก็สามคนเนี่ยเดินเดินมาเนี่ย
เดินช่องตรงเป็นช่องขาเราเหมือนกับว่ารอยเดินลงไปนี่ ขนาดคำลาแกไปยืนอยู่ตรงนั้นตรงมุมน่ะแกว่านึกว่าจะคนไป
เดินไปนี่คนนึง
ที่นี่งูมันอยู่ข้าขาแก
อันนี้แหละเดินไปนี่เนี่ยหนีมันลงตรงนั้น ไอ้ชายมาอีกคนที่สามไอ้ชายก็ลงตรงนี้เพราะว่าลงตรงไหนไม่รู้แต่ลงตรงนี้
แต่มันแสงไปทางโน้นอีกไม่ทำเลย
โอ้กี่ร้อยปีต้นไทรตัวนี้ฮะ
รู้สึกว่าต้นไทรต้นนี้สวยมาก
เนาะ หนูว่าหุ้มหินอย่างสวยอ่ะ
กี่ร้อยปีเข้าไปอยู่ดูดิ
แบบถ้าดูดีๆจะเป็นแบบ
ดูดิ
ที่ศาลเซียนท่านท่วงเขา
ศิลปะแบบธรรมชาติมาก
นี่ดูดิ
ว่าหินโอบไซแกเลยนะ
มันจะเป็นมันจะเป็นเนื้อเดี๋ยวก็หินแล้วเนี่ย
ใช่
อยู่ใต้หลืบหิน
ไม้ก็จะเป็นหินหินก็จะเป็นไม้อ่ะแต่ว่าเป็นเนื้อ
ก็ไม่เห็น
อ๋อขูดหาหวยเลย
เดียวกัน
เออหวยเราไม่ออกนะวันนั้นเนาะ
ไม่ออกซะ
ก็บอกว่าถ้าให้เห็นให้นี่ก็จะทาสามสีเจ็ดสีก็จะมาผูกให้นะถ้าว่าให้เห็นนะ
อืม
สามสีเจ็ดสีก็
แต่ว่าตรงไหน
ไปไปดูถ้ำ
จะมาผูกให้นะ
ตรงไหนก็ไม่สวยเลย
ไหนไม่มี
ไม่โอ้ยยังเดินไปไม่ถึงไป
ไปพี่ออกมาไป
ไม่ใช่ผมก็ไม่เคยไปแต่ให้พี่พาไปนี่
ไปแล้วมันสุดแล้วมันสุดทางพระลงมาแล้ว
เอา
มันข้ามไปฝั่งนู้นอีกไม่ไปเหรอ
เนี่ยก็เดินไปเลาะเลาะหิน
นั่นน่ะ
ไม่มีเอาพาไปดูดิ
โอ้ยหนอ
ยังไม่เห็นถ้ำเลย
ไม่ใช่ปากทางเข้าเมืองลับแลหรอมั้งเห็นเป็นบางคนนี่
ดูจะมดยางละ
มดก็มดดอกมดลายเลยเดี๋ยวนี้นะ
โอ้ย รวมรวมกันเป็นร้อยโลแล้วหาย
อ้าวก็ลงมาที่เดิมแล้วนี่
เออดิ
เองเดินเองเองเดินลงมาทางนี้ไง
หืม
นู่นนะนะ
นั่นไงบอกแล้วไปไม่ถึง
นี่มันโตทำฟัง
มันจะตามแถวถึงสายสบาย
มีลง
ลงมาทางนี้หินทางนี้มาสิ
เจอแล้วเจอแล้ว เจอถ้ำแล้วนะครับ
มอง
เดี๋ยวก็ไปดูดิ
เขาไปไม่มีใคร
อ้าวไปขายก็ไม่ได้เอามา
ส่องดู
ไม่ได้ไปนอนอยู่
ข่าว
ไหน
นั่น
เดี๋ยว
ไป
ไปส่องดูกันมาคำลาแล้ววันนั้น
เฮ้ยแกนอนอยู่นั่นเปล่า
เราจะพิสูจน์ถ้ำที่ค่อนข้างจะลึกนะครับ วันนั้นเขา
ไม่ใช่ไอเหลือมันออก
วันนี้
วิ่ง
วันนั้นเขามาแต่ผู้หญิงหรือเปล่าไม่พี่สันหนีหนีคนที่จะเข้าไปดูให้เรา
ไม่ไม่เอาลงตัวใหญ่เกิน
เดี๋ยวเดี๋ยววิ่งออกมาทาง
ไปดูถ้ำครับ ว่ามีอะไรซุกซ่อนอยู่ด้านใน
ไม่รู้นะ
พันป่า
ให้ดีๆนะโว้ยเสือแตนมาหาลุงวิ่งไม่ทัน
การจะถ่ายรูป วิ่งแล้ว มันจะขี่วิ่งไปทางไหนหรอก
จะเป็นอยู่เรารักในอาชีพนี้แล้ว
เจรวยแล้ว
ไปเราหาแล้วปิดรูถ้ำแล้ว มีผม
เฮ้ยตาอะไรวะแดงๆวะเนี่ย
มีผม
เออเออมีอะไรแดงๆนั่นน่ะตาขาวๆน่ะอะไร
เออ
ข้างข่าวไหม
เออ
อืมขี้ข้างคาว
มีขุมทรัพย์ป่าวะ
มีแต่ข้างข่าว
ข้างคาวข้างคาวเต็มเลย
แต่อ๋อเป็นขุมทรัพย์ป่าวะ
ขี้ข้างคาว
โอ้ยเพิ่งบอกข้างขาวเฮ้ยตามันไม่ตาแล้วนะแดงๆตาเลย
ไปวะ
ไปอะไร
มันมีรูทะลุด้วยเหรอ
อืม ช่องมันช่อง
มันช่องออกได้อยู่ มันช่องแสงเข้า
ข้างบนนู่นน่ะเราที่เขาปิดจ้ะที่ว่าดินมันไหลหินมันไหลลงมา
เจอโพรงจงอางทำไงวะเนี่ย
วิ่งเลยท่าน
อุ้ย
น่าจะไปทัน
อุ้ย
อะไร
เลย
ข้างคาว
สีอะไรอ่ะอ๋อ
เฮ้ยข้างคาวตัวไหนวะเนี่ย อุ้ยข้างคาวแม่ไก่ปะวะตัวเริ่มเลย
เดี๋ยว
อุ้ยมันเข้าไปได้ยิงนั่นน่ะนั่นน่ะเห็นไหมน่ะเนี่ยตัวมันเนี่ย บินออกเนี่ย
มินออกนี่
อืม เดี๋ยวเข้าไปหน่อย ยืมมีดหน่อยดิ <laughs> ปลอดภัยหน่อย
เอามีดสันน่ะไปด้ามไป
ไม่มันยาวดีมันยาวดี
ยาว
มันยาวเกินเอาของแก้นะมาเอออย่างงี้แหละมันจะได้ฟันอะไรมันจะได้ถนัด
เออ
อ้าว
กล้าจะฟันเลยใช่ไหม
ฟันเลยแหละ
อืมไปนั่งให้กำลังใจ
มีถันมา มาดิแกนะ
โอ้โหตัวเป็นเริ่มเลย
<laughs> มีแต่คนตัวใหญ่ๆเข้าไป
ขาออกออกไม่ใครเธอออกกัน
เข้าเข้าไปแล้วปิดปากถ้ำเลย
โอ้เดี๋ยวนะอย่าเพิ่งนะ
แค่ตาออกก็ปิดปากถ้ำแล้วที่หาย
ตอนนี้มึงรู้รู้ยังว่ากูเข้าไปเสียงเป็นเสียงตายมึงรู้ยัง
รู้ยังเนี่ย รู้ยังว่าใครเข้ามาเนี่ย โหมีแต่ค้างคาวเพียบเลยครับ
ยืนได้ไหมอ่ะ
ยืนไม่ได้
มีหลายถ้ำเลยนะ
อยากกินตะบุญจะอยู่นี่เปล่า
จะสอนจะถือมีจะถามหน่อยโอ้จนมึงจะเมาอะไร ไม่ถ้าทำให้เซียนเซียนดีๆก็เป็นหน้าเที่ยวมันไม่น่าถ่ายรูปอะไรนั่น
มีแต่ค้างคาว สิบกว่าตัว
โอ้มันน่าจะเป็นผาสูงมีเซียนไปแล้วเนี่ย
โอเคเคลียร์ เราเคลียร์ทุกจุดตอนนี้ มีแต่ขี้ค้างคาว
ดูมาหรือไม่
เห็นไหมค้างคาว
เที่ยว
บินนี่นะ
บาแกไม่ชอบแบบนี้
แกชอบคนละอย่าง
ค้างคาวค้างคาว
แกไม่อยากให้วัยรุ่นมากอดกันนี้
ไม่ใช่หรอก
อ่ะเคลียร์นะครับตัวนี้
ไม่ได้แกไม่ถือ แกไม่จะทำ
ไปออก
มาจะถือผลไม้แกถือถือผลไม้มาท่องเที่ยว
บินว่อนเลยเนี่ย
เดินมาถึงนี่เนาะ
ก็บอกว่ามี
บินว่อนเลย
ท่านก็บอกว่ามีเคยมีไหมล่ะ มี
ค้างคาวมาสิบกว่าตัว
ต้องถามต้องบอกมีอยู่ หาต้นไทรน่ะมีอยู่แล้วล่ะผู้สาวว่าจะไปนั่ง
ท่าน ท่านต้องท่าน
บินนี่นะ
สมาธิอยู่
ท่านต้องมาเห็นช่วงท่านจะมาทำหน้ามันแหละนั่นก่อนท่านไม่เดินมาถึงนี่หรอก แกป่าวัดบ้านพวกหนูแกเดินแถวนั้นเลยแต่แกไม่มาถึงนี่แกมาทำหน้า
บินว่อนเลย
สำรวจไงแก
อ่ะไปเคลียร์ไม่มีอะไร คนคงเข้าไปไม่ได้หรอก เต็มที่ก็แค่หมาเข้าไปได้
ทำเลย เขาจะไม่เชื่อไว้ท
ลงอะฮะ โอ้นี่ถ้ำจริงนะครับ เอ้า
อืม
มันมีช่องแสงเข้าไปได้
มันมันเหมือนมีรูปก้อนหินเหมือนก็กิ้งลงมาปิด
เออ
เออโอ้ย มันรูปก้อนหินเหมือนก็กิ้งลงมาปิดอ่ะ เราเห็นนะเห็นเห็นไปได้อยู่
โอ้ ใช่ไหม เออ เหมือนเขาปิดเอาไว้เนาะ
จ้ะมันก็กิ้งมาปิด แล้วเรามันเห็นปากถ้ำ
เลยเราก็สงสัยเนาะ ก็เลยลงมาดูข้างล่างก็เลยเป็นเห็นเป็นถ้ำ แบบนี้ขึ้นมา
เขาไม่อยากให้คนเขาที่
ไม่น่าหรอก
ใครอยากเข้าต้องลงมาข้างล่าง ไม่ขึ้นข้างบนเหยียบหัว
นะครับ
ลงไปขึ้นไปก็มา
สูตรถ้ำ ที่สงสัย เรียบร้อย
ผู้สุบาเข้าผู้สุบาไป
ทางที่พระอาจารย์ท่าน นู่นไงลุงเหี่ยวอยู่ข้างล่างนู่น
ไหน
นู่น
อู้
แกลง
น้ำไม่ได้เป็นเหรอ
ฮ่า ลงไปดูน้ำวะ
นู่นน่ะ
ขึ้นมาแล้ว
เป็นไง เหี่ยวขึ้นมาแล้ว หอบกิน หอบกินหอบกิน
แม่
ตับแตบ
อยากเป็นของสองทางถึงไงมาเด้อ มาเดินบ้าน ไป
อืม
เดินน้ำจะแบบนี้แหละ
นี่นี่ แกจะถือแบบขวดเล็กๆแบบนี้เนาะ
จ้า ถึงน้อยๆแบบนั้นแหละไป
นี่ขวดน้ำแก
ใส่กระเป๋าเก็บไป
ไม่ใช่ของแกซะนี่นั่น
เดี๋ยว
นี่ไงแบบนี้ป่ะ
จ้าแบบนี้แหละ
ของวัดชัดเลย
นี่ของวัด
ของวัดของวัด
ว่าเดินมาเราลงไป <laughs> เดินมาโยนขวดน้ำทิ้งก็เลย
อืม
นี่เขานำวัดเนี่ย
น้ำฟรี
เป็นไงลูกพี่
โอ้
ไม่ไหวไม่ไหว
ย ขออะไรจะพอที่อยู่เนาะ
ขอบคุณครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ